สวัสดีค่ะเพื่อนๆ3/5ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนเผื่อจะจำกันไม่ได้ กันนิกาสุ่มสุข คนที่ตัวสูงๆใส่แว่นตาด้วย คนนั้นแหละตอนนี้ก็ยังสูงอยู่ แล้วก็ยังใส่แว่นอยู่ดีใจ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 ที่วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ใน Facebook ยังไม่เจอตัวจริงๆแต่ก็ดีใจในระดับหนึ่งก็บางทีบางคนก็ยังพอจำได้บางคนก็จำหน้าไม่ค่อยได้เนื่องจาก การเวลามันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้าง นาน 19 ปีแล้วใช่ไหมที่เรียนจบกันมาแล้วเนาะประมาณนั้น ดีใจจริงๆนะที่ได้เจอกันอีกทีนึง เสียดายที่วันที่30ไปร่วมสนุกด้วยกันไม่ได้ เพราะว่าบ้านอยู่ไกล ว่าเดือนสิงหาปีหน้าถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดคงได้เจอกันที่เมืองไทยแล้วเดี๋ยวนัดเจอกันอีกทีแล้วกันเนาะแต่วันนี้ตอนนี้ อยากจะฝาก คลิปวิดีโอนี้ไปถึงอาจารย์ลุงนภาด้วยฝากสวัสดีอาจารย์ลุงนภาด้วยสวัสดีค่ะ ก็ ปีใหม่นี้ขอให้อาจารย์มีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรง ขึ้นเยอะๆก็ที่ผ่านมาอาจจะเป็นเด็กนักเรียนที่ ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ เกเรนิดหน่อย นิดนึง แต่ก็ขอบคุณอาจารย์ที่ สั่งสอนเสี่ยมสอนมาตลอดณจุดนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิต ดีในระดับหนึ่งก็คือไม่เป็นคนที่เหลวไหลส่วนหนึ่งเป็นเพราะอาจารย์ได้เสี่ยมสอนมาตั้งแต่เด็กที่เหลือก็ เรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยก็อยากจะฝากบอกอาจารย์ว่า คิดถึง ยังรำลึกอยู่เสมอ แต่ทุกครั้งที่กลับไป ตาคลี ไม่ได้แวะไปหาอาจารย์เลยเพราะว่า ใจยังนึกถึงอยู่ตลอดแต่ว่าไม่กล้าที่จะไปหา แต่ปีหน้าปีหน้าปีหน้าถ้าเกิดได้ไปตาคลีอีกถ้าเกิดได้กลับบ้านก็จะแวะไปหาจะแวะไปสวัสดีนะคะสวัสดีปีใหม่ อาจารย์และเพื่อนๆทุกคนขอให้มีความสุข มากๆสวัสดีปีใหม่ค่ะ
วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้น